ค่ะ นี่เรามาอัปเดต ต้นน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตร2นะคะ ต้นที่เราแต่งไปเมื่อ3เดือนที่แล้ว แต่งปีไปอะค่ะ พอ3เดือนผ่านมา นี่ก็จะแตก ยอดตรงนี้ แตกยอดตรงนี้ ติดลูกแล้วนะคะนี่ปีเดียวเองนะคะ ติดลูกแล้ว ตัดตรงไหนแตกตรงนั้นนะคะ อยากได้ลูกตรงไหนก็ตัดตรงนั้น ตัดปุ๊บนี่แตกได้ลูกเลย นี่ก็แตก ติดดอก ติดดอกติดลูกแล้ว นี่ค่ะ ดูกันจัดๆติดลูกไปแล้ว ต้นมันยังเล็กอยู่ ลูกก็คงจะยังไม่ดกเท่าไหร่นะคะ นี่แค่ปีเดียวเองนะคะ แต่งไปเมื่อ3เดือนที่แล้ว ต้นออกมากิ่งออกมาแตกประมาณนี้ สวยงามมากค่ะ แล้วเราจะมาอัปเดตกันอีกทีเมื่อ จะแต่งอีกทีนึง แต่งเอาลูกมันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ